หัวใจแฮปปี้มีแต่คนเชียร์อัพหลังนักร้องหนุ่มอารมณ์ดีโอ๊ต-ปราโมทย์ปาทาน เปิดตัวกำลังอินเลิฟกับสาวแซ่บพลอยชา AMERICAN EAGLE FIT IN STAND OUT ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เปิดตัวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก Friend of American Eagle Thailand คนแรกของประเทศไทย เปิดใจตอนนี้พร้อมแต่งฝากสเปิร์มไว้แล้วตอนนี้ทำหลายอย่างมาก คือตอนนี้อยากแยกร่างมาก เพราะว่าทำอยู่ 4 บริษัทก็พยายามจะหาทีมงานที่ไว้ใจได้ดูแลกันไปเรื่อยๆ ผมว่าถ้าเราไม่เริ่มมัวแต่กลัวมันจะไม่ได้เริ่มสักที แต่พอเริ่มแล้วคือผมเชื่อว่ามนุษย์เรา มันมีความดิ้นรนอยู่แล้ว ถ้าวันหนึ่งถึงจุดที่มันต้องเลือก เราก็สามารถตัดกับมันได้ ทุกวันนี้บริษัทมันเล็กมันก็ยังไม่เกิดความเสี่ยงแต่ถ้าวันหนึ่งมันโตขึ้นมันอาจจะมีความเสี่ยง แล้วต้องลดงานคอนเสิร์ตลงไหม คอนเสิร์ตไม่เคยลดเลยครับ 1 เดือนถ่ายรายการ 23 EP คอนเสิร์ต 1 เดือนก็ 10-12 งาน รวมถึงคอนเสิร์ตใหญ่ในปีที่ผ่านมา และที่มีอีกและในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอีก ก็ไม่เคยลดยังรับปกติเหมือนเดิม ยังมีเวลารับเหรอมีครับ มีมาเลยตอนนี้รับทุกอย่างไม่เลือกงานไม่ยากจนอยู่แล้ว คือทุกวันนี้เราเป็นทั้งนักร้อง นักแสดงเป็นยูทูบเบอร์รวมไปถึงนักดนตรีด้วย ฉะนั้นถ้าวันหนึ่งบริษัทเรามันเติบโตสามารถเข้าตลาดได้ ผมอยากไปอยู่จุดนั้นผมไม่ได้อยากรวยนะ แต่ผมอยากให้โคตรคูยั่งยืนเมื่อวันไหนที่มันไม่มีผมมันยังคงเติบโตมั่นคงในรูปแบบของมันได้ เพราะว่าเรารักน้องๆทุกคนรักบริษัทเหมือนที่น้องๆรักเรา ที่เราอุ้มผ่านมันมาด้วยกัน เก็บเงินแต่งงานด้วยหรือเปล่าเรื่องแต่งงานเหรอ พรุ่งนี้ทำได้เลยตังมันพออยู่แล้ว อันนั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เราก็จะตอบเหมือนเดิมว่าเราอยากมีครอบครัวแล้วอยากมีลูก เราชอบเด็ก แต่เราอยากจะอยู่ในทุกโมเมนต์ของการเติบโตของเขา ทุกวันนี้เราออกจากบ้านเช้ากลับบ้านเที่ยงคืนตีหนึ่งถ้าเรามีลูกเราจะไม่ได้เห็นพัฒนาการของเขาเลย เราก็เลยโอเคว่าอยากจะมีในวันที่เราพร้อมจริงๆ ทุกวันนี้ก็เลยมีเป้าหมายที่อยากจะนำพาบริษัทของเราไปในจุดมุ่งหมายที่เราวางไว้ เมื่อไปถึงวันนั้นเมื่อไหร่ข่าวดีมีแน่นอน คือยังได้อยู่ผม 39 ยังไม่ 40 ผลวิจัยบอกว่าผู้ชาย 30 กว่าถึง 45 ยังได้อยู่แล้ว ตอนนี้ไปฝากสเปิร์มมาแล้วอยู่ในคอนโดผมคือมีโอ๊ตอาร์ตโบเผือก ก็คือไปฝากไว้แล้ววันที่ไปฝากก็คือไปถ่ายรายการด้วย ก็บอกเขาว่าเอาจริงจังไปเลยคุณหมอ บอกว่าที่มา4 คนของคุณโอ๊ต-ปราโมทย์ที่แข็งแรงสุดหมอบอกว่ามันวิ่งเร็วมากเลยครับ หัวเราะ แล้วคุณหมอชี้หน้าคุณโอ๊ตอย่าไปมั่วซั่วนะครับ ท้องได้เลยนะครับ หัวเราะ ไอ้ที่แข็งแรงคือมันตัวอสุจิของเรา ตอนไปทำไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันอยู่ห้องข้างๆกันแต่ตอนทำคือได้ยินเสียงอืออาอืออามีเหมือนกันหัวเราะเพราะมันต้องเปิดหนังบิวกันหน่อยถ้าบริษัทลงตัวแล้วผมพร้อมมีเลยทันทีกลัวแก่ไปแล้วไม่ได้เที่ยวกับลูกไม่ได้กลัวว่าลูกจะมาเลี้ยงเราไม่ได้คือให้เขาเติบโตไปในแบบที่เขาต้องการแต่ว่าอยากเที่ยวกันอยากพาเขาไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆอยากกอดคอกินเหล้าไปเที่ยวกันโว้ยอยากจะสนิทกับลูกเจ้าสาวละมั่นใจแล้วใช่ไหมคนนี้เดี๋ยวพอต่อไปก็เป็น digital footprint คือเอาเป็นว่าทุกวันนี้ผม happy ถ้าเขากับเรายัง happy จนถึงวันที่เราประสบความสำเร็จก็โอเคคือในทุกความสัมพันธ์ที่เราคบเราจริงจังเราเจอกันเราคุยกันบ่อยๆอยู่แล้วว่าเราวางแผนนะว่ามันจะยังไงถ้ามีลูกจริงๆอยากจะเรียนที่ไหนเราค่อนข้างวางแผนเพราะก็อยากจะวางแผนในอนาคตให้เขาระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ถ้าเขาไม่ได้เลือกในแบบที่เราต้องการก็แล้วแต่เขาแล้วแฟนเข้าใจไหมในการทำงานของเราที่ไม่ค่อยมีเวลา เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเป็นเรื่องปกติของความสัมพันธ์ที่มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งเราเองทำงานหนักบางทีมันก็มีละเลยความรู้สึกกันบ้างมีทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องปกติไอ้ความแพรวๆมันลดไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่างานของเรามันต้องเจอคนที่รอจะสนุกกับเราคือมันเป็นตัวเราแบบนี้จะให้เรามาลดความแพรวๆไม่ได้หรอกเดี๋ยวชาวเน็ตมาละพี่โอ๊ตเดี๋ยวช่วงนี้เบาพอตั้งแต่มีแล้วก็เบาไม่ได้เราจะต้องให้ด่าเราด้วยแล้วเวลาคนอำเราบ่อยๆกลับบ้านไปมีปัญหาไหม ไม่มีปัญหาผมก็ยิ้มแห้งๆไปแล้วบางทีมาอำแรงอำแรงก็มีสะกิดด้วยนะว่ามึงก็อำจริงเกินไปบางทีเรื่องจริงก็อย่าเอามาพูดเล่นบางทีเราก็รู้อยู่ว่าที่เราอำกั้นมันเรื่องจริงทั้งนั้นแสดงว่าที่แซวมีมูลมันก็มีบ้างแต่เราก็อย่าไปแซวสิหัวเราะแล้วพอเราแซวแล้วมันจริงพี่ก็อึกอักแล้วเรื่องฝากสเปิร์มจะให้พาดหัวข่าวยังไงไอ้ออดของไอ้โอ๊ตวิ่งเร็วหัวเราะเพราะว่าออกมาเหมือนไอ้ออด